เนี่ยครับเปรียบเทียบกันระหว่าง
กินน้ำแล้ว
มอเตอร์กับเครื่อง ตัวนี้จะไปไกลมากนะครับ
ตั้งเกียร์ ตั้งเถอะ
นู่นเลย หัวฉีดดับเพลิงนะครับราคา
กินเร็วๆ
900 บาทนะครับตัวนี้ นู่นเลย
น้ำใกล้เบิดแล้วเนี่ย
ประมาณ10กว่าเมตรได้ ใช้เครื่องคูโบต้านะครับตัวนี้ นี่น้ำบาดาลแล้วก็ออกมาหัวฉีดดับเพลิงตัวน่าจะเป็นทองเหลืองเปิดล้างแผงด้วย ล้างแผง นะครับ ล้างบ่อยๆดีนะครับ ไม่งั้นก็เอาผ้าเช็ดฟังพูดพร้อมเปอร์ฟังแผงพูดพร้อม เอาพอ ก็จะประมาณนี้ครับถ้าใช้เครื่อง เดี๋ยวผมเปรียบเทียบกับใช้มอเตอร์ให้ดูนะครับนี่เขาไปนู่นเลย ประมาณ10 14 15 เมตรได้ ประมาณนี้นะครับ